โคตรหล่ออ่ะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยขอรบกวนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถเท่ๆโหดๆดุดันแบบนี้นะครับ คันนี้จะเป็นเจ้า Stormtrak นะครับ <laughs> ขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานั่นเองนะหน้าตาเนี่ยเปลี่ยนไปเกือบทั้งคันทั้งคันเลยก็ว่าได้นะ รวมถึงช่วงล่างก็มีปรับเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ใครนะครับที่ อยากจะทราบข้อมูลนะครับเครื่องยนต์หรือว่าภายในนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ส่วนวันนี้ เห็นแล้วไม่รีวิวไม่ได้เลยนะครับ ลูกค้าเลือกจัดเต็มกันเลยทีเดียวดำแดงดูดุมากๆนะครับ พร้อมกับชุดแต่ง Hamer แทบจะรอบคันเลย มาเริ่มกันที่ฝากระโปรงกันก่อนนะ ฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ลูกค้าเนี่ยอยากได้เป็นรูปกระทิงนะครับ ตอนแรกเนี่ยปกติส่วนใหญ่เขาจะเลือกเป็นม้ากันแต่ว่าลูกค้าอยากได้ดุๆหน่อยก็จะเป็นรูปกระทิงนะครับ เป็นสีแดงให้ตัดกับสีตัวรถนะครับ สกู๊ปก็ทรงฟิตลายเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับอักษรที่ฝากระโปรงนะครับคำว่า Ranger เป็นอักษรอะคริลิกสีแดงนะครับ กระจังหน้าเนี่ยกระจังหน้าลูกค้าเลือกเป็นคล้ายๆ Raptor เพราะว่ามันเป็นกระจังหน้าที่ดูโหดดุดันมากๆ มีไฟ แอล อี ดี มาให้ สาม จุดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอ่าลูกค้าเลือกเป็นสีส้มด้วยนะครับ ตัวอักษรเนี่ยคำว่า Ford นะครับ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นขอเป็นสีแดงนะตัดกับสีดำหน่อยอ่าถัดมา ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นไฟ Biometric แอล อี ดี นะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบรายละเอียดข้อมูลสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ ที่เป็น Stormtrak เนาะ อ่ะถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นกันชนนะกันชนเหล็ก Hamer อ่า โคตรดุเลยนะเป็นเหล็กวัสดุอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ ของ Hamer เนี่ยเขาจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าใส่ใจรายละเอียดมากๆ แม้กระทั่งจุดเซ็นเซอร์นะครับ จุดเว้นช่องกล่องเรดาร์มาให้นะครับ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดก็เหมือนเดิมครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปนะครับ มีเหมือนกันของ Stormtrak นะ แต่อันนี้จะเป็น Stormtrak สี่คูณสี่ ผมก็เคยลงไว้ล่าสุดเหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะฮะ โดยรวม ดุไหม ดุนะ โคตรดุเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันด้านหน้านะ ด้านล่างเนี่ยจะมีแผ่นกันแคร้งนะครับ แผ่นกันแคร้งเนี่ยเป็นวัสดุพิเศษเหมือนกันของ Hamer นะครับ ลูกค้าขอเป็นสีแดงนะครับ ตัดกับสีตัวรถหน่อยนะ โคตรเท่เลยอ่ะ <laughs> โคตรสูงนะครับคันนี้คันนี้จะเป็นยกสูงเนี่ยข้างหน้าห้านิ้วนะครับข้างหลังสี่นิ้วนะอ่ะถัดมาด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ย โอ้ย หล่อนะโคตรเท่อะ อ่ะ ครับคิ้วล้อคิ้วล้อขนาดใหญ่นะครับเป็นอ่ามีเส้นสายหรือว่าความนูนนะครับเป็นรูปฟันเฟืองนะครับแต่ว่าลูกค้าขอเป็นสีแดงนะตัดกับรถหน่อยอ่ะ รับนะครับมันจะรับเข้ากับกันชนของ Hamer พอดีเลยนะครับ โอ้ยหล่อ <laughs> อิ่มเอมใจโคตรหล่อนะล้อนะครับล้ออันนี้ ใหญ่ๆอย่างนี้ดู ผมจะม้วนตัวเข้าไปในล้อได้แล้วนะ ล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง ออฟเซ็ตนะครับลบสี่สิบสี่นะก็ค่อนข้างที่จะลึกฝ่ามือหนึ่งเลยนะ ยางจะรัดมาเป็นยาง สามสิบห้า นะครับคูณ สิบสอง นะแก้มยางจะอยู่อ่าแก้มยางจะอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับขอบก็จะเป็นขอบ ยี่สิบสอง ครับเป็นแม็กขอบ ยี่สิบสอง เนาะนี่ล้อแม็กสวยนะ เป็น B Project นะครับแม็กอ่ะช่วงล่างนะครับก็เด่นๆเลยจะมีปีกนกเป็นของ Profender นะครับ คือช่วงล่างเนี่ยเนื่องจากว่าลูกค้านะครับขอยกสูง ห้า นิ้วนะครับเราเปลี่ยนเกือบแทบทั้งหมดเลยนะครับนอกจากจะมีปีกนกแล้วก็จะมีตัวโช้คนะครับโช้คเป็นของ Profender นะเป็น sub tank ด้วยปรับแปดระดับ จะมี คอม้าด้วยนะคอม้าที่ต้องยกสูงขึ้นนะครับลูกค้าอยากได้ ห้า นิ้ว โอ้โหไม่รู้จะสูงไปไหนนะครับคันนี้บอกเลยโคตรสุดนะอ่ะด้านข้างนะครับก็จะมีลวดลายสติ๊กเกอร์นะเด่นๆแบบนี้เลย เป็น เสือจะเรียกเสืออะไรดี <laughs> คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าจะเรียกเสืออะไรดีนะฮะอ่ะเป็นเส้นสายสีแดงนะครับ คือรายละเอียดเนี่ยผมจะไม่ลงลึกมากนะของอ่าระบบการขับขี่นู่นนี่นั่นของ Stormtrak นะครับสามารถย้อนกลับดูคลิปผมได้นะ อ่ะการตกแต่งนะครับจะมีประมาณนี้แล้วก็ มีครอบด้านข้างชายประตูนะครับ อ่า มีเส้นสายสีแดงด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าขอให้ใส่อักษร Stormtrak กลับเข้าไปด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เลยอักษร Stormtrak อ่ะบันไดข้างนะฮะ เป็นโลหะครับของ Hamer เลยนะครับ Hamer เนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปเขาจะใส่รายอ่าใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับตรงนี้เขาจะให้มาเป็นผิวเหมือนกระดาษทรายนะเพื่อกันกันลื่นนะฮะ ส่วนด้านใต้กันชนเนี่ยตัวเนี้ย ของ Hamer จะมีไฟด้านใต้ด้วยนะครับเวลาเราจะลงจากรถอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นมือผมไหมอันนี้ไฟนะฮะเนี่ย ไฟด้านใต้นะ เนี่ย บวกกับไฟตรงกระจกที่ส่องบริเวณด้านข้างเวลาเราจะขึ้นรถหรือว่าลงจากรถนะครับมันก็จะสว่างมากๆเลย เข้าปงเข้าป่าเนี่ยเหมาะมาก คันนี้เข้าป่าแน่ๆนะฮะอ่ะไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งลุยน้ำอะไรก็อยู่ที่ลูกค้าแล้วว่าจะไปยังไงอ่ะข้างหลังนะครับล้อโคตรใหญ่นะไซส์เดียวกันเลยกับข้างหน้านะครับแต่ว่าข้างหลังเนี่ยจะแตกต่างจากข้างหน้าตรงที่ว่า ข้างหน้ายกห้านิ้วนะครับข้างหลังเนี่ยจะยกแค่สี่นิ้วนะครับ ยกแค่สี่นิ้วนี่ก็สูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะข้างหลังก็เป็นโช้ค Profender เหมือนกันเป็นชุดโหลดของเขาเลยอ่ะ ถัดมานะครับด้านบนโคตรเท่ไม่เหมือนใครนะครับ เป็น roll bar นะฮะ roll bar ของ Amado เป็นรุ่น Rider นะฮะโคตรเท่เหลี่ยมสันนี่อย่างเยอะเลยนะโอ้โห โลหะอย่างดีเลยนะถัดมา เป็น solar roof นะครับของ Hamer เหมือนกันนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น solar roof ที่เป็นโลหะนะฮะ เชื่อมต่อกับคือไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยครับเชื่อมต่อกับ rack หลังคาของ Stormtrak อยู่แล้วนะครับเพราะว่า Stormtrak มันมีมาให้อยู่แล้วเพราะว่ามันใช้งานได้แข็งแรงทนทานอ่ะ ไฟนะครับ solar roof เนี่ยจะมีไฟด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูจากรีโมทนะฮะ อันนี้เปิดนะครับเปิดปิดได้นะครับตามที่เรา อยากได้อ่านอกจากจะเปิดปิดได้นะครับยังมีกระพริบด้วยอ่า พริบนะครับเลือกได้นะครับจะเอากระพริบเร็วนะครับหรือกระพริบเป็นจังหวะก็ได้อยู่ที่เรานะ โคตรเท่ <laughs> เป็นไงอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ <coughs> ด้านหลังเนี่ยอันนี้จะเป็น Stormtrak อ่าเป็นรุ่นที่บวกชัตเตอร์นะครับ shutter roller เนี่ยก็คือบวกราคาเข้าไปอีก ห้าหมื่น บาทนะครับคือ Stormtrak คันนี้มันเป็น สี่คูณสี่ นะ มันจะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมของแต่งนะ <laughs> ไม่รวมนะครับของแต่งเนี่ยแต่ว่า shutter roller เนี่ยก็บวกเข้าไปอีก ห้าหมื่น นะครับอ่ะประมาณนี้ส่วนด้านท้ายนะครับ โลโก้ยังอยู่เหมือนเดิมใส่เป็นครอบฝาท้ายนะครับเป็นอักษรคำว่า Ford สีแดงขนาดใหญ่นะแล้วก็ใส่อักษร Stormtrak กลับเข้าไปเหมือนเดิม มาพร้อมกับอะคริลิกตัวนูนคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้นะครับ ชายกันชนด้านล่างนะครับกันชน Hamer โอ้เจ็บเหล็กเหล็กของ Hamer นะครับก็จะมีไฟถอยมาให้ด้วยนะโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้โห มีหัวบอลลากจูงมาให้ด้วยนะ อันนี้ลูกค้าก็เผื่อไว้เลยนะครับว่าจะต้องได้ลากแน่ๆนะ ไม่ว่าจะอาจจะลากเรือยอชอะไรเงี้ย ลงทะเลล้อเล่นล้อเล่นนะอ่ะ ด้านข้างนะครับไฮไลท์อีกหนึ่งอย่าง ท่อ HKS นะครับกระบอกโคตรใหญ่เลยไล่มาตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะเป็นท่อคู่นะครับฝั่งนี้ก็มีนะ เรียงมาจากด้านหน้าเลยนะครับโอ้โหยิงยาวมาเลย อย่างเท่อืมอ่ะเดี๋ยวผมให้ทุกคนนะครับลอง ฟังเสียงเจ้าคันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวรบกวนนะครับพี่ตากล้องนะครับถือไมค์ให้ฟังเสียงกันหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถ เป็นไงบ้างครับเสียงสุดยอดนะโคตรหล่อดุดันมาก ยกสูง <laughs> โอ้โห โคตรเท่นะโอ้โหบอกเลยนะว่าคันนี้สุดจัด <laughs> สุดแบบสุดในรุ่นนะฮะ Stormtrak สี่คูณสี่เนี่ยโอ้โหแต่งแบบบอกเลยเต็มลำนะฮะอ่ะใครนะครับที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อที่ทุกท่านนะจะได้ไม่พลาดชมรถ ชมรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมจะเอารถหล่อๆมาให้ทุกท่านชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับจะพยายามลงเรื่อยๆนะฮะอ่ะ เห็นแล้วแบบ อยากได้อะ <laughs> หล่อมากนะโคตรหล่ออ่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับ คันนี้นะ แต่งจบไปนะครับราคาบอกเลยบอกตามตรงเหมือนเมื่อกี้เลยไม่รวมกับราคาตัวรถนะครับแยกต่างหากนะราคาตัวรถก็อีกต่างหากนะครับของแต่งก็ต่างหาก สำหรับใครนะครับที่ชอบหรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มั่งมีสีสุขกันทุกคนเลย <laughs> หล่อมาก โคตรเท่ดุดัน อืมอ้าว ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Stormtrak นะครับแต่งออฟโรดจัดเต็มสุดในรุ่นนะครับถ้าใครนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหาผมได้นะครับหรืออยากได้แบบนี้ก็ ผมนะฮะเป็นที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เป็นสาขาเกษตรนวมินทร์นะฮะ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์เหมือนกันนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ ห้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ